ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนขอหวยรัฐบาลนะครับผม ครับวันนี้มา ดูที่สรุปแนวทางนะครับหวยรัฐบาลนะครับ ตรงตรงบนล่างนะครับ ครับเน้นไม่กลับนะครับ <laughs> ไปไม่กลับนะครับผม ครับของงวดนะครับของงวดวันที่ ครับวันที่ สิบหก เดือน สอง นะครับผม ครับ ครับสอง ห้า หก เจ็ดนะครับเพื่อนๆครับตรงตรงบนล่างนะครับผมครับเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับเพื่อนๆครับ ตัวแรกของพี่น้อยนะครับผม ครับ ตามนี้เลยนะครับตัวแรกคือเจ็ดสองนะครับตัวที่สองก็คือ เจ็ดศูนย์ครับ ครับ ตัวที่สามก็คือ เจ็ดห้านะครับผม ครับ สำหรับ อีกแถวนะครับก็ตัวแรกก็คือหกนะครับผม สอง ครับผมแล้วก็ตามด้วย หกศูนย์นะครับ ตรงตรงไม่กลับนะครับผม ครับอีกตัวนะครับผมก็คือ หกห้านะครับเพื่อนๆครับ ตามนี้เลยนะครับ เป็นแนวทางนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับของพี่น้อยนะครับผม ครับ ถูกใจก็จัดนะครับผมขัดใจก็ผ่านนะครับ เอาให้ เพื่อนๆประกอบการตัดสินใจนะครับผม ที่แน่ๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครชอบผลงานก็กดติดตามไว้นะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมให้ไว้วันที่ สิบสาม นะครับเพื่อนๆครับศูนย์สองนะครับครับ สำหรับคลิปนี้ ให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีครับ ครับ สวัสดีครับ